สวัสดีครับ พบกับช่อง TuTechTalk นะครับ ก็อย่างที่เห็นในชื่อคลิปวันนี้เราจะมา overview เจ้า Xiaomi Pad เจ็ด กัน เจ้าแท็บเล็ตตัวนี้ก็ถือเป็นตัวคุ้มของปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งราคาเนี้ยก็ไปชนกับ iPad สิบเอ็ด อย่างที่หลายคนก็น่าจะรู้กัน ที่บอกว่าตัวเนี้ยเป็นแท็บเล็ตสุดคุ้มก็เพราะว่าด้วยสเปคชิปที่มันให้มาคือ Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม
Wow.
คือแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ rate ราคาเนี้ย อีกอย่างเจ้าตัวเนี้ยถ้าใครซื้อทันตอน Early Bird มันจะมีโปรพ่วงปากกากับคีย์บอร์ดแยก เซตนั้นถ้าใครได้ก็คุ้มมากเลยนะฮะ ใช้งานได้แบบหลากหลายขึ้นไปอีก ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวเครื่องรอบๆก่อนดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง นี่ครับหน้าจอจะมาพร้อมกับหน้าจอ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยสำหรับคนที่ใช้มือถือมาตลอดพอมาจับแท็บเล็ตเนี่ยมันก็แบบบิ๊กเบิ้มเลยฮะ แล้วความละเอียดมันก็ไม่ใช่แบบไก่กานะ สามจุดสอง เค นะครับ คือ สอง เท่าของพวกมือถือ หนึ่งจุดห้า เค เลยละเอียดมากๆ เพราะฉะนั้นความคมต่างๆไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังก็จะอยู่ตรงนี้ กล้องหลังตัวเดียวนะครับ ที่เห็นว่ามันเป็นโมดูลใหญ่ๆนี้มันไม่ใช่แบบกล้องหลายตัวเหมือนมือถือนะ มันจะเป็นพวกแฟลช ตัวนี้ก็เป็นพิมพ์หนังสือธรรมดาครับ อีกส่วนตรงเนี้ยที่ผมอ่านมาจากตัว Official น่าจะเป็น ไอ อาร์ Infrared ครับ ดูที่ด้านบนก่อนนะครับ เจ้าตัวเนี้ยมันมีลำโพงสี่ตัวนะ ด้านบนตรงนี้มีอยู่สองแล้ว แล้วก็ปุ่ม power ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นไมค์ตัดเสียงครับ แล้วก็มีตัวหนังสือซึ่งแบบอาจจะดูยากหน่อยนะในกล้อง Dolby Vision Dolby Atmos ครับ ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงอีกสองตัว แล้วก็พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซึ่งไม่ใช่เป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แบบทั่วไปนะ นี่คือ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง อัตราการส่งผ่านข้อมูลก็สูงกว่า ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ทั่วไปอยู่แล้ว ข้างขวาก็จะมี Volume Rocker นะครับ เพิ่มลดเสียง ตรงนี้ไม่มีบอกไว้ว่าเป็นอะไร แต่ผมคิดว่าเป็นแม่เหล็กนะ เพราะเวลาเราปิดหน้าจอด้วย cover ของเคส หรือว่าของคีย์บอร์ดที่เขาขายแยกเนี่ย มันก็จะทำได้เหมือน iPad อะคือปิดด้วย cover ก็ไม่ต้องกดปุ่ม power อะไรก็ปิดได้เลย ด้านข้างอีกฝั่งไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆ ส่วนด้านหลังสลัก Xiaomi ตรงนี้ แล้วก็เป็น connector สำหรับไว้ต่อพวกคีย์บอร์ด ประมาณนี้ครับ ส่วนสเปคอื่นๆของเจ้าตัวนี้ คิดว่าเพื่อนๆก็คงน่าจะพอรู้กันบ้างอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูสเปคคร่าวๆแล้วกันจากเว็บไซต์ mi ดอท คอม จอ สามจุดสอง เค เออ ลืมบอกไปว่านอกจากจอจะ สามจุดสอง เค แล้ว refresh rate ยัง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วย โห สุดเลยสำหรับ rate ราคานี้ให้มา มาพร้อมกับ HyperOS สองจุดศูนย์ ลำโพง สี่ ตัวอย่างที่บอกนะครับ หน้าจอก็เป็น Dolby Vision ด้วย แบตเตอรี่ แป พันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ตรงเนี้ยส่วนตัวนะค่อนข้างขัดใจนิดหน่อยติดใจนิดนึงว่ามันน่าจะให้มาเยอะกว่านี้สำหรับแท็บเล็ตซึ่งจอใหญ่ ถ้าจะให้มันยาวนาน มันก็ควรจะสักประมาณหมื่นมิลลิแอมป์ฮะ เดี๋ยวเราวางเจ้าตัวแท็บเล็ตของเราแป๊บหนึ่งครับ มาดูที่กล่องว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ หน้ากล่องก็จะเขียน Xiaomi Pad เจ็ด นี่ก็ซองเล็กน้อยของเขา ในกล่องไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ
何？
ตัวเนี้ยมันเป็นคู่มือเฉยๆครับ ไม่มีอะไร เคสก็ไม่มีให้นะฮะ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นที่เราแกะออกมาแล้วคืออะแดปเตอร์กับสายชาร์จ อันนี้ก็เป็นกล่องเปล่าแล้วนะ อะแดปเตอร์ที่ให้มา สี่สิบห้า วัตต์ เนี่ยเป็นอีกจุดที่ผมขัดใจเหมือนกัน คือด้วยความที่แบตมันเยอะ แล้วยุคนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้ว ผมว่าน่าจะให้สัก หกสิบเจ็ด นะ อย่างต่ำ แต่เท่าที่ชาร์จดูก็ไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้ช้าขนาดนั้น ส่วนสายก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปครับ ยู เอส บี A to C นะครับ โอเค เก็บก่อนครับ เจ้า Xiaomi Pad เจ็ด เนี่ย มีตัวเลือกอยู่ สาม สเปค ก็คือ แปดร้อยยี่สิบแปด แปดสองห้าหก แล้วก็ สิบสอง สองห้าหก ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น แปดร้อยยี่สิบแปด นะครับ มาดูที่กล้องถ่ายรูปของเขากันบ้างนะครับ เปิดขึ้นมา อย่างที่บอกครับมันเป็นกล้องหลังตัวเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะฮะ วิดีโอตัวนี้ได้ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ สูงสุดนี่นะครับ เห็นไหมอ่า ซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับแท็บเล็ตที่ไม่ได้เน้นกล้องอยู่แล้ว ส่วนคุณภาพรูปภาพเป็นยังไงก็ไปดูจากที่ผมถ่ายมาได้เลยทีนี้มาเข้าคอนเทนต์หลักของช่องเราดีกว่าก็คือเรื่องเกมนะครับ เท่าที่ผมลองโหลดมาตอนนี้ สองสาม เกม เกมแรกเอา วี กันก่อนละกัน ซึ่งมีหลายคนก็ถามมานะครับว่าภาพมันแตกไหม โดยความที่จอมันใหญ่อะนะ ภาพพื้นหลังหน้าล็อบบี้อย่างเงี้ย มันดูเบลอๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า เอ้ย หรือว่าเป็นเพราะว่าคุณภาพการ render ของเกมมันไม่ support จอเลยทำให้ภาพเบลอจริงๆไม่ใช่ครับ เพราะเวลาผมไปเปิดในมือถือแล้วลองสังเกตดูดีๆ มันก็เบลอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่เกมครับไม่เกี่ยวกับเครื่อง จะเห็นได้ว่าตัว ยู ไอ ต่างๆของเกมเนี่ยมันคมชัดแบบเป๊ะๆเลยครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่นในโหมดทดลองให้ดูนะครับว่าเวลาอยู่ใน gameplay อ่ะมันก็ไม่แตกนะ จะได้คลายข้อสงสัยกันไป นี่นะครับเข้ามาในส่วนของการทดลองเล่นของ อาร์ โอ วี ให้ดูใกล้ๆเลยว่า render ได้คม ไม่มีเบลอแน่นอนฮะ นี่ จุดนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ พูดถึงการ render ความคมเนี่ย ตั้งแต่ผมได้เครื่องมาผมก็ทดลองเล่นเกมไปบ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อาร์ วี แล้วกันว่ามัน render เต็มความละเอียดของหน้าจอเลย นี่นะครับจะเห็นที่คำว่า View สามพันสองร้อยคูณสองหนึ่งสามหก ส่วนการเล่นว่ามันลื่นไหลแค่ไหนหรือว่าการ touch เป็นยังไง ค่อยไปดูในการรีวิวเต็มอีกทีนะฮะ มาที่เกมอย่าง Arena Breakout นะครับ ไปดูซิว่าตั้งค่าได้ขนาดไหน สูงสุดที่ปรับได้ของ frame rate ก็คือ เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ได้ ซึ่งจุดนี้ก็เขาจะได้อยู่แล้วครับ
Okay.
เพราะมันเป็นชิปเซ็ตซีรีส์เจ็ด อาจจะมีข้อจำกัดที่ทำให้ปรับได้ไม่สูงเท่าซีรีส์แปด หรือว่าในอนาคตมันจะมีอัปเดตมาปลดล็อกให้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป สุดท้ายแล้วสรุปกันเล็กน้อยดีกว่าครับว่าเจ้าแท็บเล็ตตัวเนี้ยเหมาะกับใครบ้าง โดยมุมมองส่วนตัวผมนะ เท่าที่ใช้มา สองสาม วันแล้วก็อาจจะไม่ได้สามารถแทนความคิดหรือว่ามุมมองของคนอื่นได้ แต่ก็จะบอกเป็นคร่าวๆแล้วกัน กลุ่มแรกคนแรกที่น่าจะเหมาะก็คือสายทำงานสายเรียนนะครับ คือด้วยความที่จอมันใหญ่เนี่ย ยิ่งเราไปซื้อพร้อมปากกากับคีย์บอร์ดมาเนี่ย ผมว่าในการทำงานเอกสารหรือว่าการจดเลคเชอร์ การใช้วาดรูปต่างๆเนี่ย น่าจะสะดวกมากๆเลยครับ เขาก็จะมีแบบว่าฟีเจอร์ลูกเล่นที่มา support ด้านปากกาของเขานะ เนี่ยมีแอป มี Canvas พอมาที่การตั้งค่าเนี่ย มันก็จะมีเมนูย่อยสำหรับ stylus และแป้นพิมพ์ มันก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ เป็นรีโมทในการ present งาน การเขียนจับภาพหน้าจอประมาณนี้ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือตัวผมเองแล้วกัน เอามาใช้ในการตัดต่อวิดีโอ ตัดด้วย CapCut นี่แหละฮะ เปิดเข้าไป ด้วยความที่หน้าจอมันใหญ่อะมันทำให้เวลาเราตัดต่องานมันดูสบายตามากขึ้นครับ มันไม่ต้องเพ่งกับหน้าจอเล็กบนมือถือ เดี๋ยวผมลองเปิดโปรเจกต์ให้ดู ถ้าเราถือเป็นแนวนอนอย่างเงี้ย ภาพมันก็ใหญ่ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ความกว้างของเมนูก็จะเยอะทำให้เราไม่ต้องเลื่อนอะไรมาก สะดวกอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าถือเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ย โอ้โห
Wow.
จอใหญ่มากๆครับ นี่ครับ เทียบแล้วใหญ่กว่าจอมือถือที่ดูแบบเต็มๆของมือถืออีกนะ พอมันเต็มตาอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งเพิ่มความสะดวกสบายตอบโจทย์สำหรับคนตัดต่อมากๆ ถ้าใครตัดงานก็จะรู้ดีครับว่ามันช่วยได้จริงๆ อีกอย่างด้วยความที่ชิปมันแรง การตัดต่อวิดีโอหนักๆ หรือว่า render ความละเอียดสูงไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ส่วนกลุ่มที่สามก็อิงมาจากส่วนตัวเหมือนกันนะสำหรับสายที่มีมือถืออยู่แล้ว แต่อยากได้จอใหญ่ๆ มาเสริมบ้าง เอาไว้สำหรับดู YouTube ดูบอล ดู Netflix เต็มๆตา ดูครับ หืม แล้วด้วยความที่ลำโพงมันสี่ตัวที่ผมบอกอะเสียงดีมากๆครับ มันอาจจะไม่ได้แบบกระหึ่มเวอร์นะ มันดังกว่ามือถือแน่นอน แต่ไม่เยอะมาก แต่มิติเสียงที่มันมี Dolby Atmos เนี่ย คือดีจริง ทำให้แบบอารมณ์ร่วมในการดูหนังมันฟินขึ้นครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือสายเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมจอใหญ่ๆ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดกันมากอยู่แล้ว ชิปที่แรงขนาดนี้ตอบโจทย์แน่นอน ประมาณนี้ครับสำหรับการ Overview เจ้า Xiaomi Pad เจ็ด ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe เลย มันเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมมากๆเลยครับ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ หรือว่าอยากมีอะไรสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับมือถือเล่นเกมก็สอบถามกันมาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ